นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ โอ้ย ปิ้งหอมๆ พุ้นแม่ค้าเพิ่นก็ยินดี ยินดีว่าซั่น ละเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง จ้ะ ข้าวเหนียวปิ้ง ใส่หยังแน่เนาะนี่เนาะ เบิ่ง
ใส่มันค่ะ
ใส่มันว่าซั่น เอ้า ใส่มัน บ่แม่นใส่เฮาติ <laughs> ปิดปิ้ว <laughs> พี่น้องจ๋าว่าซั่น
พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า
เอ้า ว่าใส่มันเนาะ บ่แม่นใส่เฮาเนาะ เออ ก็สิว่าใส่เผือกก็สิ โอ้ย ชอบเผือกอีกแล้วเนาะ เออ พุ้นน่ะ มีฮอดบักขามหวานพุ้น ของอันนี้ลอยอ่องหล่องแองแลงว่าซั่น แม่นอีหยังล่ะว่าซั่น ขนุนกับไอ้นี่เนาะ แก้ฮ้อนได้เนาะ หวานๆ
แม่น
โอ้ย แซ่บๆ แม่ค้าเพิ่นรับมุกเบิ่งเพิ่นหัว พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ป๊าด อันเท่าใดนี่ คืออันใหญ่
อันละ 10 บาท
อุดหลูดอีดหลีดแถวนั้น แม่นหยังละอุดหลูดอีดหลีด
เพิ่นเว้ามาสิ
<laughs> มันใหญ่หั้นนะ 10 บาทก็พอซื้อเด้อพี่น้อง อิ่มเด้อนี่ ผู้กินหน่อยๆ อันเดียวอิ่ม อิ่มแบบอิ่มนะ
กินอิ่ม
ถ้าผู้กินหลายก็สามอันนี่จุกเนาะ <laughs> หอมพี่น้อง หอมหอมเนี่ย หอมอะไรว่าซั่น อย่ามาขอหอมเด้อ หอมข้าวเหนียวปิ้ง เพิ่นว่า เพิ่นว่า เบิ่งเอาดูพุ้น พุ้น หอมอีหยังอีกอะ ขนุนเด้อ โอ้ย ซูมไปจักหน้อย จักหน่อยก่อน เบิ่งขนุน ขนุนหยัง หนุนจนเป็นบักมี่ว่าซั่นว่า พุ้นน่ะ <laughs> พุ้นน่ะ พี่น้องจ๋า ว้าย ต้นไม้อีหยังมาเกิดเป็นกล้วยบัดนี้พะนะ <laughs> เอาว่าซั่น เว้าไปว่าไปว่าซั่น ถ่ายไปเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ เออ เอาสิจัดอยู่ดอกว่าซั่น มันหอมพี่น้อง หอมหอม ลาวปิ้งใหม่ๆ เนาะ พุ้นน่ะ แม่ค้าลาวก็ยิ้มเปื้อยิ้มเปื้อยอยู่ โอเคเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ ขอเป็นเสนอว่า โอ้ เบิ่งนี่เด้อ อันชาวบ้านเฮาเพิ่นมานั่งเฮ็ดสดๆ ใหม่ๆ ขายนี่หอมๆ พี่น้องจ๋า บ่แพงเนาะ อัน 10 บาท 10 บาทก็เบิ่งอันบักใหญ่ เอาแนวคีบมาคีบ หนูสิคีบ พุ้นนะ เบิ่งเด้อ พุ้นนะ ใหญ่เด้อนี่ บ่แม่นอันน้อยๆ เด้อ อิ่มจุกเด้อเนี่ย อันนี้ก็กำลังปิ้ง แต่อันนี้ โอเคค่ะ แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ค้าสวยๆ ว่าซั่น ไปละค่ะ